ลมหนาวคือบริวารของข้า
เงียบปิดเลย เงียบปิดเลย จะบอกว่าเราเลิกเล่น Stick War สามไปละมาหันเล่น ROV แม่งเลย ROV มีกิจกรรมแจกของเยอะมากกว่า Stick War สามอีกต้องรออัปเดตเป็นชาติ แต่ยังอย่างน้อยก็ยังวาดรูปอยู่นะครับ ยังวาดเกี่ยวกับเรื่องนั้นอยู่นะครับ ยังไม่เลิก แต่แค่ว่าเลิกเล่นเฉยๆไม่มีใครมาดูเศร้าจัง ช่างเหอะเดี๋ยวก็มีคนมาดู
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
หิมะจะปกคลุมทุกๆสิ่ง
จะไปไหน
เย้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดูเกล็ดหิมะนี่สิ
First blood. An enemy has been defeated.
ไม่ชอบตัวนี้เลยอ่ะพลังแรงมาก ตายหนึ่ง ตายก่อนคนแรกเลย
เป้าหมายของชีวิตคือการอยู่รอด
ใช ได้แต่ตอนแรกไม่รอดครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ๋อเราจะคัดไฟล์ผมบัตเตอร์ไฟ คืออะไรก็ช่าง อ่ะไม่ใช่ลองผิด เราน่าจะไป
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรืองทำให้ข้าตื้นตันใจ
ไป มันอยู่ไหน เจ๊ ไม่ใช่ แรงแรงจัง ต่อไปข้างบนไม่ใช่เหรอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สวัสดีได้ไงมันอยู่ตรงนี้
An enemy has been defeated.
หิมะจะปกคลุมทุกๆสิ่ง
อืม
Dragon and Slayer have appeared.
No escape.
หิมะตระการตา
You have been defeated.
ป้องอาณาจักรมังกร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ Enemy double kill. An ally has been defeated.
เราจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่ออยู่ด้วยกัน
An ally has been defeated. ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่รู้ แต่ไม่มีเสียง
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อยากจะบอกว่าเราเล่น ROV แรกๆนะก็เก่งอยู่วะ ฆ่าได้ตั้งยี่สิบตัวสามสิบตัวสิบตัว แต่หลังๆมามันแย่ลง
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง มีความมืดซ่อนอยู่
Enemy ultimate.
ความหนาวจะปกคลุม
Enemy ultimate. ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี An enemy has been defeated.
สุดยอด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เด้อ
Enemy onslaught.
โอ้อะไรเนี่ย
ขอโทษด้วย
สาม ลูกแล้วนะ
Enemy double kill.
เย็นเราชนะขอโทษด้วย
เรา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ใช่แล้ว
Your tower has been destroyed.
เราคอยดูอ่ะ
เราจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่ออยู่ด้วยกัน
จะเลิกทำ YouTube เดี๋ยวนี้แหละไม่มีใครมาบอก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Onslaught. Your tower has been destroyed.
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง
Shut down.
มีความมืดซ่อนอยู่
Enemy bloodbath. Enemy double kill.
ขอโทษด้วย
Enemy triple kill.
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
Your tower has been destroyed.
มีใครเข้ามาไหมช่วยบอกเลยดูจากสภาพแล้วความเราน่าจะแพ้นะ อาจจะไม่
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไม่ใช่ไม่ใช่แน่เลยลงอีกตาหนึ่งก็ได้
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรืองทำให้ข้าตื้นตัน
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง มีความมืดซ่อนอยู่
Your tower has been destroyed.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ขอโทษด้วย
Enemy legendary.
ขอโทษด้วย
Enemy bloodbath.
คนอื่นมันไปไหนกันหมดเนี่ย
Your tower has been destroyed. Enemy legendary.
เดี๋ยวก่อน
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
อืมไม่ชอบ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เมื่อใดที่น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง เมื่อนั้นเราจะได้พบกัน
ขอโทษด้วย
Enemy legendary.
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
Enemy double kill.
เอามาออกนะ
An ally has been defeated.
ปรับตัวและก้าวเข้าขีดจำกัด
โจมตี
ทุกคนตามตามฉันมา เทลนัสนะคะ
Been defeated.
ไปกันเลยโอ้ยโอ้ยมาแล้ว
Your tower has been destroyed. Dominate. Legendary. An enemy has been defeated.
ฉันตายอีกแล้
Enemy double kill.
ว
Enemy triple kill.
สองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสามกูว่าทำไมเราจะได้เอ็มแน่เลย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
บ้าน บ้านเราโดนโจมตีครับ ไม่เหลืออะไรเลย
เมื่อใดที่น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง
รอบแล้วนะ
เมื่อนั้นเราจะได้พบกัน
เล่นอีกรอบก็ได้ แต่ตังค์สามสิบบาทมันไม่คุ้มเลย เพราะเราตายบ่อยไง <laughs> ตายบ่อยจัด เราได้ เอ็ม วี พี เหรอ นานนี้ ทำไมเราได้อะ เราตายบ่อยนะ ได้ เอ็ม วี พี เฉยเลย เรากดตกใจให้ดีมากกันทุกคน ได้ เอ็ม วี พี เฉย เจ็ดจุดแปด อันเล่นอีกรอบ หูฟัง ขอเชิญเพื่อนเล่นอีกสัก หนึ่งคน อยากชวนนางหยองมาเล่นจังมันไม่ได้เปิดไมค์ สวัสดีครับและหายตัว สวัสดีครับจะหายตัวก็ หายไปเถอะ อันนี้ไม่มีอะไรมากมายเล่น ROV แก้เหงา เล่นด้วย คุณมีชื่อไหมหรือจะเข้ารหัสห้องตรงนี้ก็ได้เด้อ คุณเห็นรหัสห้องไหมครับ หมายเลขห้องห้าแปดเก้าเจ็ดสี่หนึ่ง เข้าเกมแป๊บ มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยไลฟ์สด เพลงเกม จะบอกว่าเราเล่นเรื่องก็สอนได้นะแต่ก็ยังชอบอยู่ไม่ได้หมายความว่าไม่ชอบเลย ก็ยังว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนั้นอยู่ ใช่ มาแล้ว ไม่ต้องเปิดเสียงนะคะเพราะใช้ไมค์อยู่ งั้นเราจะเริ่มแล้วละกันเราไม่รอเอ้าเล่นด้วย ไม่ทันแล้วค่ะน้อง ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วครับน้อง กดไปแล้วสิบ เราจะเล่นเป็นอะไรดี ใครอ่ะ ทำไมเราไม่เอา เราอยากเล่นอะไรดี จ้ะ จะทดสอบอะไร อะไร ยายไป ยายไปไหนมา ยายไปไหนมา เห็นยายปอมถามหายายหนูก็หนูก็ไม่รู้ไง ยายปอมถามหายายยายไปไหนหนูบอกไม่รู้หนูกินข้าวอยู่
โอ้ย
ไอตัวก็ไม่เอาไว้แล้วแต่อยากจะส่งของไว้ห่อของไง ก็ไอ้นั้นเมื่อวานแหละ มันห่อมาอย่างดีเลยอะ
มันก็กลัวหักนะของอันนี้ของป้าไอ้ของยายที่ว่ามันเอาไอ้นั่นมาเนี่ย อันนี้มันสีชมพู
อันนั้นสีขาว ไม่น่าหนูไม่ทิ้งหรอกหนูเสียดายมันไง
จะส่งอะไรไม่ได้ส่งอะไร
เอ้ยฝั่งนั้นมีวิลล่าด้วย
ว่างๆก็ปอกกระเทียมให้ยายบ้างเว้ย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
อืม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อืม อืมอืม
สิ่งที่ข้าแบกรับไว้นั้น สำคัญกว่าอิสรภาพ
เลือดของเลือดของฉันเหลือน้อย
First blood!
ข้าไม่เคยทิ้งร่องรอย
ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลยอืม
Dragon and Slayer have appeared. You have been defeated.
เรื่องนี้สองเขาของของใหม่
ขอโทษด้วย
แม่งชนะสัตว์
อีก
Slayer has been defeated.
มันไม่ใช่ว่ามันไม่อันตรายมาก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถอย รวมตัว
โอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have been defeated.
ขอโทษด้วย
โอ้อีกนิดเดียวแท้ๆเลย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ปกป้องเวทนาเยี่ยงชี
แน่นอนเสียงมันเป็นอะไรครับเนี่ยอยากวิ่งให้เร็วกว่านี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น แต่เจ้าไม่น่ามองเห็น
นี่อันตรายนี้
Ultimate. An ally has been defeated. Enemy double kill.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Shut down. You have been defeated.
ได้อยู่ได้อยู่
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
An enemy has been defeated.
ดีมาก
ปกป้องเวทนาเยี่ยงชี
ไปช่วยหนึ่งไปช่วยเอาหายไปแล้วลองสู้กับมิลาสักตั้งสิ
An ally has been defeated.
ไม่ถึงไม่ถึงถึงเฮ้ยเวลาใกล้ตายเฮ้ยดูสิใกล้ตาย
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีโจมตี
You have been defeated.
กลับกลายเป็น
ขอโทษด้วย
กลับกลายเป็น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถอย An enemy has been defeated.
เฮ้ยลืมกดตรงนี้มันขึ้นบวกแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อิกราซิลให้พลังแก่พวกเรา
ให้กำลังแก่พวกเราด้วย
Your team has destroyed a tower.
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น แต่เจ้าไม่น่ามองเห็นหรอก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เพิ่มพลังขึ้นไปอีก
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
ขอโทษด้วย skill ultimate ยังไม่พร้อม
Enemy triple kill. An enemy has been defeated.
สวย
ใหญ่
An enemy has been defeated. Enemy quad kill.
ป้อมในของเราถูกโจมตีโจมตีเทวดัส
Your tower has been destroyed.
โจมตี
Shut down.
ปกป้องเวทนาเยี่ยง
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ไม่อยากจะเชื่อ โจมตี
Dark Slayer has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
หมุนไป
Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
ขอโทษด้วย
Enemy triple kill.
ถอย โจมตีบ้านศัตรูเลย
Holy Dragon has been defeated.
จดจำเทียวอันนาสไว้ให้ดี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
สิ่งที่ข้าแบกรับไว้นั้น
Enemy onslaught.
ขอโทษด้วย บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An ally has been defeated.
โจมตีวีระโจมตี
Aced.
เทวดา
Enemy bloodbath. Defeat.
อืม